จิตรเมืองนนท์
สวัสดีครับผม
ได้ดูกัปปิตันชกไหมครับไฟล่าสุดเป็นไงบ้างครับวิเคราะห์ให้ดูหน่อย
ได้ดูครับได้ดู ตัวสุดยอดตามที่ผมเคยบอกไปก่อนชกนะครับว่าถ้าพี่กัปตันเดินเตะขาต่อยหมัดนะมีขานะเขาพะวงแน่นอน
ให้ฟังหน่อย อืม
แต่ถ้ามาช้าเหมือน muaythai อ่ะเขาไวแล้วนะครับสเต็ปขาก็ดีมากครับไม่ทันเขาแน่
อืมฮึ อืม
แต่เมื่อคืนนั้นพี่กัปตันแกเปิดเกมเลยโอ้โหถือว่าถูกสไตล์ของวันด้วยแฟนมวยที่รับชมด้วยเนี่ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขา
อืมฮึ
ฝรั่งครับมันพอโดนอัดหนักๆอัดหนักๆมันก็ใจก็เหลือเปอร์เซ็นต์น้อยครับ
อืมเราคิดว่าด้วยสไตล์การชกของพี่ตันแบบนี้เนี่ยเขามีโอกาสที่จะก้าวขึ้นมาเป็นซูเปอร์สตาร์
ใช่ครับ
ONE Championship ไหมครับ
มีแน่นอนครับ มีแน่นอนคือสไตล์เนี้ยถูกใจต่างชาติมากครับแฟนมวยต่างแดนทุกคนชอบสไตล์นี้อยู่แล้ว
อืม อืม
ใช่ครับ
พูดง่ายว่าชกถูกทรง
ถูกทรงครับถูกทรงครับก็มาผมเชื่อว่าพี่กัปตันเป็นเบอร์หนึ่งของโลกได้ครับ
อืม
ในนักชกไทยนะครับ
ก็หลังจากกัปปิตันชกเสร็จมีหลายๆคอมเมนต์จากแฟนมวยก็ประกบคู่ให้กัปปิตันว่า
ครับผม
ถ้ากัปปิตันทำ135ได้เจอกับรถถังเนี่ย
แชมป์ชนแชมป์
น่าจะสนุกเรามีความเห็นยังไง
ก็ยินดีครับยินดีครับแล้วแต่ โปรโมเตอร์ดีกว่าเห็นว่าสมควรนะเพราะ
อือฮึ อืม
เราก็ต้องผ่านคุณชาตรีทางวันแชมเปี้ยนชิพ
คือก่อนหน้านี้เราเคยบอกแล้วว่าของเราเนี่ย133ไม่เกิน135
ใช่ครับผมครับผม
ถ้าเสี่ยโบ๊ทอยากจะจัดเจอกับกัปปิตันเราก็พร้อมเลยแต่ว่าให้คุยกันกับผู้ใหญ่ไป
ใช่เจอ ในไทยก็ได้ครับ ครับผมใช่ครับอยู่ที่
เพราะว่าเราก็ชกได้หมดประมาณนั้นแต่ว่าครั้งนี้ถ้าเป็น
ครับผม
ONE Championship
ถ้าเป็นวันแชมเปี้ยนชิพ
ก็คงต้องให้คุณชาตรีเป็นคนตัดสินใจ
ใช่ครับเพราะอีกอย่างเรานักชกไทยนะเขาก็อยากให้ชกกับต่างชาติก่อนเพราะมันมีเยอะ
อืมอืมนะฮะ
ยังไม่อยากให้เจอไทยเจอเองเลยครับ
ในมุมมองของเราคิดว่าคุณชาตรีจะประกบให้เราเจอกันไหม
ผมว่ายังนะ
ใน
อีกอย่างหนึ่งวันก็ต้องรอดูว่าถ้าพี่กัปตันน้ำหนักได้แต่มันมีค่าน้ำอีก
อืม อืม
ถ้าค่าน้ำไม่ผ่านก็ต้องให้ชกปล่อยไป
ในเรื่องของการทำน้ำหนักมันรายละเอียดเยอะ
มันใช่ครับเรื่องน้ำหนักปกติได้แล้วคนทุกคนลดได้แล้ว7-8 โลแต่ค่าน้ำเนี่ย
อือฮึ
ถ้าอดน้ำนิดเดียวอะ
อือฮึ
ไม่ผ่านเลยครับ
แล้วมีคู่หนึ่งที่หลายๆคนเขาประกบให้กัปปิตันล้มแชมป์กับน้องโอเรามองยังไงคู่นี้
คือเวทเนี้ยพี่กัปตันสู้ได้หมด
อืม
ใช่ครับแต่อยู่ที่ทางวันแชมเปี้ยนชิพ
จะจัดไม่จัด
ใช่แล้วก็อีกอย่างพี่น้องโอเขาเคยอยู่เพชรยินดีแล้วมาอยู่
อ่าฮะ
ของยูโวตรงเนี้ย
อ่าฮะมันเหมือนเคยอยู่ค่ายเดียวกัน
เขาอยาก ใช่ก็อยู่ว่าเดี๋ยวก็ยังไม่อยากให้เจอกันหรอกบางครับก็ต้องปั้นให้พี่โอไปเจอกับพวกเพโดเซียมอะไรพวกนู้นก่อนครับ
อ่าฮะแต่ว่าก่อนหน้านี้น้องโอเคยมีโปรแกรมว่าจะล้มแชมป์กับลามาซานอฟด้วย
เคย
แต่ว่าไม่แคล้วคลาดกันไป
แคล้วพลาดไปได้ครับ
แต่ตอนนี้แชมป์เปลี่ยนมือเป็นคนไทยแล้วโอกาสก็
ถ้ามัน ถึงจุดจริงๆครับ
อ่าฮะ
มันก็ต้องได้เจอกัน
อืม
แชมป์ muaythai กับคิกบ็อกซิ่ง
อ่าฮะมันมีความเป็นไปได้ใช่ไหม
ใช่ครับมัน ใช่แต่ก็ต้องรอดูว่าฝรั่งมันในตอนนั้นนะยังจะเยอะอยู่ไหมถ้าเยอะอยู่เขาว่าให้กัปตันป้องกันกับฝรั่งไปก่อนอะไรเงี้ยยังไม่เจอถ้ามันจนจริงๆหาใครไม่ได้จริงก็เขาคงให้เจอกันครับ
อืม อ่าฮะอ่าฮะ อืมและในส่วนของรถถังเห็นโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวแล้วมีรายการแล้วนี่
และ ก็ต้อง มีรายการนะครับมีรายการวันที่7 เมษา
ขึ้นวันที่7 เมษายน
ใช่ผมชกกติกา muaythai
กติกา muaythai
ใช่ครับ
ไม่ใช่คิกบ็อกซิ่งใช่ไหม
ไม่ครับ
คู่ชกเป็นไงบ้าง
คู่ชกก็ใช้ได้รูปร่างใหญ่ ใหญ่ครับใหญ่แล้วก็ถึกด้วย แล้วก็สไตล์คล้ายๆผมด้วยเดินเตะเขาแต่แบบ muaythai เป็นเลยครับ
ตอนนี้เราร่างกายเราเป็นไง
ก็ตอนนี้ก็ทำร่างกายมาเรื่อยๆครับทำมาอยู่ค่ายลูกทรายกองดินครับก็ของ
อ่าฮะ
บางฤทธิ์นะครับ ผมก็เป็นเกียรติมากที่ให้เข้ามาซ้อมนะครับผม
แล้วรถถังจะกลับไปซ้อมที่ค่ายจิตรเมืองนนท์เมื่อไหร่ครับเพราะว่า
ก็เดี๋ยวก็ประมาณ
เห็นว่าเดือนกุมภาจะมีโปรแกรมด้วยนี่
ก็มีครับเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีได้ครับรอวัน
รอ confirm
confirm ทียังไง
เห็นว่าจะเข้าไปซ้อมที่จิตรเมืองนนท์ละ
ใช่ครับพร้อมกับ1ล้านเล็ก1ล้านเล็กมีรายการที่ญี่ปุ่น
28 กุมภา
ใช่ครับผม
ก็ไปช่วยหนึ่งล้านเล็กด้วยทำร่างกายเราด้วย
ใช่ครับผม ครับผม
สุดท้ายรถถังฝากอะไรถึงแฟนคลับ FC นะครับ
ก็ฝาก FC ท่านด้วยครับ ถึงจะนานหน่อยก็อย่าเพิ่งลืมกันครับ ก็จะมีของดีๆ มันๆ ให้รับชมกันแน่นอนครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ นักชกไทยครับ จะไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศเราครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ อีแสงอาทิตย์ลูกทรายกองดินครับ
สวัสดีครับผม
ในฐานะที่เราเป็นคู่ลงนวมคู่ซ้อมให้กับกัปปิตัน
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับที่กัปปิตันผงาดขึ้นมาเป็นแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่ง
ก็รู้สึกยินดีกับพี่เขาด้วยครับแล้วก็เราก็มีความสุขด้วยครับเพราะว่า ได้ไปช่วยพี่เขาลงนวมแต่ว่าอาจจะไม่มากครับอาจจะ มีส่วนร่วมไม่มากแต่ว่าก็เล็กน้อยครับผมก็รู้สึกดีใจด้วยครับเป็นเกียรติมากครับ
เห็นฟอร์มการชกพี่เขาไหมเมื่อคืนนี้
ดุดันมากครับผม
เป็นไง
สุดยอดจริงๆครับก็เป็นไปตามที่ผมคิดไว้เลยครับ
เป็นตามที่คิดเลย
ครับก็ผมคิดว่าจะผ่านไม่ได้แน่นอนครับยังไงสับขาอะไรอยู่แน่นอน
อยู่แน่นอน
ครับผม
กัปปิตันมันหนักไหมเราได้ไปลงนวมกับเขาถึง2 ครั้ง
ก็หนักไหมก็หนักครับแต่ว่า ระดับหนึ่งแต่ว่าไม่มากครับแต่ว่าหมัดคม
หนักคม
ครับผมออกได้แม่นครับผม
ถ้าหนักไม่มากแล้วทำไมเรามาสนอฟถึงอยู่ไม่ได้
อันนี้ก็ต้อง อยู่ที่การฟิตซ้อมหรือมั้งครับ แล้วก็เจ็บขาด้วย ใช่ครับ ผมดูเจาะขาแล้วก็ต่อยหมัดเจ็บขาดูแล้วเจ็บขาครับผม
แล้วก็ในส่วนแสงที่มีรายการยังครับ
ของผมน่าจะเดือนมีนาคมครับผม
มีนาคมชกกับใครครับ
ครับ อันนี้ก็ต้องรอโปรโมเตอร์อีกทีครับก็ฟิตซ้อมร่างกายไปเรื่อยครับ
เห็นว่าแสงอาทิตย์มีเป้าหมายจะ สร้างสถิติเป็นแชมป์โลกอายุน้อยสุด
ครับก็ตั้งเป้าหมายไว้แบบนั้นครับก็จะได้ไม่ได้ก็ต้องอีกเรื่องครับแต่ว่าผมตั้งเป้าหมายไว้สูงไว้ก่อนครับ
ฝากอะไรถึงแฟนคลับ FC แสงอาทิตย์หน่อยครับ
ก็ฝากแฟนมวยทุกคนครับก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ฝากติดตามผลงานค่ายมวยสังดิงด้วยครับก็จะทำให้เต็มที่และดีที่สุดในทุกไฟต์ครับ
ครับขอบคุณครับ